นกับเขา แต่กับเราแค่ถามยังด่า รับเกียรติแต่เสียน้ำตา บ่เลิกลา แต่โดนเลิกรัก ทำตามหน้าที่กับเรา กับเขาทำตามหัวใจ อยู่แบบยื้อๆกันไป ต่างอะไรกับการอกหัก ร้องไห้ไม่รู้กี่หน มีแฟนเป็นคนหมดรัก เจ็บนานกับการอก เจ็บนานกว่าการอกหัก เสียมากกว่าเสียน้ำตา แหบอีหลี <coughs> แหบเสน่ห์เห็นบ่แม่ เอ้ คนมันรักฟังไงมันก็ม่วนแหละแม่ ใครไม่รักฟังไงมันก็ไม่ม่วน ใช่ไหมล่ะ ก็มีอีกเพลงหนึ่งมักคัก
เพลงอะไร
<coughs> ลบเบอร์ทิมซา อย่าโทรหาแม้ว่าคิดฮอด ดับไฟหาเขาให้หมด จากวันนี้เป็นต้นไป อย่าให้แฟนเห็น ชื่อน้องข้างจอพี่ชาย นี่คือคำขอเคลียร์ใจ เพื่อหักอายไร้เสียนปัญหา ขอสิทธิ์ฟังเสียง ของอายก่อนเป็นของเพิ่น ก่อนเขาคนนั้นสิเอิ้นอายสู่ประตูวิวาห์บ่กล้ามางาน ย้านแฟนอายเคืองสายตา ขอเว้าตามสายสั่งลา <coughs> อิหยังก่อ สุขเถิดนาแฟนของผู้อื่น
ได้ยินแต่แม่ฟังมันบ่ก็เลยร้องได้
บ่ฟังพี่อั่นหมอลำซิ่งแหมร้องอยู่ในผับแล้วเลาไห้ ก็เลยม่วนคัก พอทัดใจฟังเลาร้องแล้วไห้นำเลา อินนำเนื้อเพลง
ตั้งแต่สมัยพ.ศ. 39 4 38 39 ติ
มันคืนว่างไหนก่อน
27 28 28 ปีแล้วเด้นี่
แอบโทรหาอ้ายในมือแอบโทรหาอ้ายในมือสุดท้ายของเฮา
สุดท้ายของ
ก่อนน้องสิพ้อ วันเสาร์ก่อนเฮาจำต้อง จบกัน ขอฟังเสียงคนฮักที่เคยร่วมฝันพรุ่งนี้แล้วน้อสิกลั้น ใจลาบ่มารบกวน อิหยังต่อก่อ
อันน้องมดก็จำบ่ได้เพียงแต่ของกันไร
โอ้ย
<laughs> ตะกี้ก็ใส่หากินอยู่น่ะจ้ะแต่ว่าลืมแล้ว
วน
อีพ่อจำได้ปะ มิดละ เขาได้ตุยในห้องน้ำแล้ว
หลีกทางให้อ้ายเลือกคนที่ใช่ กว่าน้อง อิหยังก่อฮึ
เอาอีหล่ากับบ่ได้เบิ่งเนื้อมันกับบ่รู้แหล้วเนาะไปเบิ่งเนื้อก่อนจำซีนให้ได้ก่อนค่อยสิร้องได้
มันจำว่าได้แม่แต่จำทำนองได้แล้ว
อีหล่ากับบ่ได้ร้องจักเที่ยเนาะมีจำได้เลย
เออลบรอยที่เคยเกี่ยวข้อง จากใจบ่ให้คืนหวน แอบโทรหา หวังว่าคงบ่รบกวน อยากฟังคำลา ม่วนๆเป็นเสียงสุดท้ายของใจ ลบเบอร์ทิมซา อย่าโทรหาแม้ว่าคิดฮอด ดับไฟฮักเฮาให้มอดจากวันนี้เป็นต้นไป อย่าให้แฟนเห็นชื่อน้องข้างจอพี่ชาย นี่คือคำขอเคลียร์ใจ เพื่อฮักอายไร้เสียนปัญหา ฟังก็ได้ฟังแหบๆเนาะอ้าย <coughs> คงสิเป็นแสนล้านนาทีคงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ้อ เคยผิดหวังกับคำว่าฮัก เคยบ่อยากสิหายใจต่อมันก็ท้อแต่รู้สึกบ่ว่าคุ้ม ค่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พ้อกันแล้วและบ่อยากให้จากกันไป บ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน ด้วยฮักมันที่สอง เฮาม
หน้าสดีมากชุดนอนกันเลย
พ้อกันแล้วขอให้อยู่จากมื้อนี้ไปฮอดมื้อตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร
ลองไอ้ไผ
บ่บอก
เอาเดี๋ยวไปใช้เติมหน่อยกันนี่ลืมกินแล้วไม่อย่าลูกเอาไปกองละครป่ะเนี่ย
กินแล้วจ้า อุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มันมีทั้งกินช่วงบ่ายไหมอะ ก่อนอาหาร30 นาทีเช้า
วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น
โอ้
เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ
เช้ากลางวันเย็นไม่ต้องเอาไป
อยู่เพื่อทุกข์อันนี้มอบให้พ่อกับแม่นะคะ อยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข
เช้าเย็น
ก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังจับมือกันทั้งที่ร้องไห้
อันนี้กินตอนกลางวันด้วยนะเอาไปด้วย
แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ
สดใสมี
ฮะ
น้องสดใสก็มีหลายแท้
เอาบ่แม่นเขาเจ้าร้องเพลง ตื่นเถิดชาวไทยอีหยังเย้คือทักมาในเฟซ
ผู้ใด
ผู้เดียวสั่นตัวบอกสิ ขอบคุณค่ะ
พระเอกจากดาวอังคาร
อืม
ซ้อมแล้วติเพลง
ยัง หัวก็ตื่น
วันที่1นี่ก็สิร้อง สิไปจดใส่มือซะบ่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่หมอนนอนจากโมงเหมือนกัน
6 โมงเช้า
ว้าวเลิศมากเก่งมาก
ลาบของแนวอะไร
อะไรติดหัว <laughs> เอาผู้ใดนี่ สวัสดีครับเจ้าของผู้ใดมาเบิ่งไหล
เปรียบแรงนี้ว่า
เซฟเสียง ยังเป็นอายที่ฮักหลายในมือนี้ ยังเป็นอายที่น้องฮักหลายมือนี้ ก็ยังเป็นคนดี ที่จับมือไว้ แน่น ยังเคียงข้างยังต่อกับเพลงแม่แอน
นี่หลายกินอย่างเนี่ย ไม่กินแล้ว
ฮักอายโดนแล้ว ฮักอายโดนแล้ว คือเธอใช่ไหม นานเนิ่นนานแค่ไหน ที่คำว่ารักไม่ได้ทำงาน จนเกือบลืมไปเหมือนกัน ว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร เพลงเจ้าของบ่ทันได้ท่องอยู่
แต่ว่ามวนนะจ๊ะ ทำไมหนูไม่อาบน้ำอ่ะไป ไป
โอเคค่ะแม่แม่เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนเอาคนเบิงว่าท่านไหนไปใส่อยู่
แต่ละข้อแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ไม่
ขอบคุณทุกของขวัญนะคะ แม่เดี๋ยวเจอกัน
เอาเดี๋ยวมากินก่อนจังวะ
เดี๋ยวเจอกันถ้าจะไลฟ์เดี๋ยวหนูจะโพสต์บอกนะคะ โอเคไหม โอเคค่ะ จุ๊บจุ๊บทุกคนรักทุกคนค่ะ
เอาเจ้าก็ไปไว้
บ๊ายบาย กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดไลฟ์ต่อไป
เดี๋ยวตะกร้าปักได้วันที่1นะคะ
บ๊ายบาย